เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้อง ชาว YouTube ครับ เพิ่งเดินทางมาถึงครับ เดินทาง มาเยี่ยมทีมงานครับ วันนี้ นี่ ผู้ใดว่า สดใสหน่อยๆข่อยสิเฮ็ดบ่ได้ครับ จัดการเลยครับ เป็นไงล่ะ2 วันครับ <laughs> นี่2 วันครับ2 วัน เริ่มทำตั้งแต่เมื่อวานช่วง เมื่อวานนี้ช่วง 4 โมงเช้าครับ 4 โมงเช้าครับเมื่อวานนี้ ไปใดคือกันครับ ตีคู่ไปเป็นฟังครับ วันนี้ฝั่งนี้ก็คงน่าจะสุดพอดีครับ พรุ่งนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ สงสัยจะ4 วันครับ <laughs> 3 วันนี่คงไม่เสร็จนะ นี่ครับขุดไส้กลางออกนะครับไส้กลาง ไส้กลางประมาณ4 เมตรครับขุดไปนะครับ เมื่อวานนี้ขุดไส้กลางออกไป แล้วก็ เขี่ยครับผมเขี่ยคันคูออกนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ เน็ตครับทีนี้ เติมน้ำมันออกมาจากบ้าน 4,000 นะครับ ก็นับว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับ ที่ได้มาทำงานแบบนี้ครับ เป้าหมายก็เหลืออีกประมาณ 3-4 เมตรครับ แต่จะได้ขยายเพิ่มอีกนิดหน่อยครับผม กลัวว่ามันจะคิวไม่พอครับ เจอดินเหนียวครับ ดินเหนียว โอ้ย งานแบบนี้ก็เป็นอย่างที่รู้กันนะครับว่า คนขับต้องมีฝีมือหน่อยนะครับ งานหลวงงานหลวงเนี่ย นี่ครับ ถูๆไถๆกับสารวัตรครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ต้องให้ผ่านบ่ผ่านก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับ ก็บ่เนียนปานใดแล้วเนาะ วันนี้เสร็จฝั่งนี้ พรุ่งนี้เอาฝั่งโน้น วันต่อไปก็เขี่ยหลังครับ ขึ้นเขี่ยด้านหลัง ขึ้นเขี่ยข้างบน มันก็เปรียบเสมือนกับเอาเด็กมาทำงานที่ใหญ่ๆครับ ทำได้ไหม ก็ทำได้ครับ แต่ว่าก็ช้าครับผม ก็ช้าหน่อย แต่ว่าถามว่าประหยัดค่าน้ำมันนี่ ก็วันละ 2,000 ครับเนี่ย รุ่นนี้ครับ ของผมนี่ ทำงานเต็มที่ครับ วันละ 2,000 บาท ทำอยู่ 4 วันก็ประมาณ 8,000 บาทครับ ค่าน้ำมัน ทีนี้จะหักมุมแล้วครับท่านสารวัตร สารวัตรเพิ่ง กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าสารวัตรฝีมือผ่านเนี่ย ผมจะต้องไปหารถ200ครับ หารถ200สักคันครับ ถ้ามันคือ ประเด็นที่สำคัญสุดก็คือคนขับครับ การออกรถนี่ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับ ทุกวันนี้ คนขับคือกัปตัน ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จนะครับ ถ้าเรามีคนขับที่ดีๆมีฝีมือ ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยากเป็นคนที่ ดูแลง่ายนะครับช่วยกัน ทำงานนี่ โอ้ มันได้เลยครับเขาเรียกว่าบารมีสมบัตินะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะบริวารสมบัติที่ดีครับ ซูเปอร์ X ซูเปอร์ YN 12 ล้านกว่าบาท เนียนๆสภาพจิ๊บๆครับ พอได้ครับพี่น้อง มาลุยงานซัมมูนี่ สำคัญสุดคือคนขับครับ เบิ่งสารวัตรสิเป็นจั่งใดสิผ่านบ่ เพราะว่าได้2เมตร50ครับตอนนี้2เมตรประมาณ2เมตร70ครับ พยายามจะบอกแกให้ดักลงให้มันได้3เมตรนะครับ เนื้อที่มันจะได้ไม่ยืดยาวออกเกินไป ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ครับได้2เมตร50ก็ต้องความยาวมันก็ต้องเพิ่มอีกนะครับเพิ่มความยาวอีก วันนี้น่าจะเสร็จมุมฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะได้กลับคืนมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็มีแอร์ครับสารวัตร มื้อนี้ เปิดประทุนครับ ถ้าใส่แอร์นะครับมันจะโหลดกว่านี้นะครับรถมันจะโหลดกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่า ปั๊มโซล่ามันอ่อนกำลังนะครับ แต่ว่าเรื่องประหยัดเนี่ยโอ้ โคตรครับ ประหยัดได้มากกว่าครึ่งของรถ200ครับ รถ200นี่ กินวันหนึ่ง วันละ 5,000 ครับ 5,000 บาท อันนี้วันละ 2,000 บาทครับ ประหยัดได้กว่าครึ่งหนึ่งครับ มากกว่าครึ่งครับ มากกว่า1เท่าของรถ200ครับ นี่ครับวันแรกขูดไส้กลางไปครับ สั่งให้สารวัตรขูดไส้ออกนะครับแล้วก็เอาดินมา ทำเป็นแนวเอาไว้ครับ ทีนี้ก็ ทำฝั่งโน้นเสร็จก็มายืนตรงนี้เลยครับ ยืนริม แล้วก็ดึงเลยครับทีนี้ ลองเบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นจังได เดคือวะ ฝีมือก็พอใช้ได้อยู่ดอกครับ เนี่ย ปิดเบิร์มกับไอ้ดินมันเฮ็ดยากครับพี่น้อง มันก็เลยได้จั่งซี้ เป็นดินเฮ็ดนั่นก็สิโอเคกว่านี้อยู่ เร่งสโลปก็แกก็เฮ็ดงามอยู่ดอกครับ ไคแน่อยู่ แต่ว่าความตรง <laughs> นะครับ มันจะไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ถ้าดูอย่างนี้มันโอเคอยู่ครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานของทีมงานอื่นหน่อยครับ เป็นไง ของคันอื่นครับ เขามานำกันสามเจ้า สี่เจ้าครับพี่น้อง